EP นี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับเส้นทางเลี่ยงรถติดคลองโคนเพชรบุรีนะครับขี่รถเล่นชิวๆชมบรรยากาศสองข้างทางนาเกลือ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่สวยงามมากๆนะครับ นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวให้แวะอีกมากมายเลยนะครับ ส่วนเส้นทางนี้จะเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดประจวบนะครับ จะไปแถวปราณบุรีนะครับเขื่อนปราณบุรีนะครับยังไม่เคยไปเลยเห็นว่ามีแบบคล้ายๆที่ลพบุรีเลยนะครับ ที่จะมีแกะและให้อาหารแกะ แล้ววันนี้ครับผมจะใช้เส้นทางที่จะไปเนี่ยก็จะไม่ได้วิ่งทางปกติพระราม2นะครับจะ ออกไปแถวทางลัดที่มันเขียนว่าทางลัดไปหาดชะอำนะครับ ก็จะอยู่ตรงที่ปตทคลองโคนนะครับ จะมีปั๊มใหญ่ๆก่อนเลี้ยวนะครับ ทางที่ผมจะพาไปเนี่ยให้ตั้งหมุดว่าปตทคลองโคนนะครับ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายข้างหน้า เดี๋ยวเรา ขอพักรถแป๊บหนึ่งนะครับ วิ่งมาประมาณ 50 กิโลกว่าแล้วครับ เราได้กล่องใหม่มานะครับ แชท48 แต่เป็นมือสองนะ มีคาโก้ด้วย เอาไว้มัด เต็นท์ เดี๋ยวขอตัว ทานอาหารก่อนนะครับเพื่อนๆมาม่าเหมือนเดิม แล้วค่อยลุยกันต่อครับผม
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผม จะออกมาจากปตท คลองโคนแล้วนะครับ
เส้นทางเริ่มจากปั๊มน้ำมันปตทคลองโคนนะครับ จนถึงหาดชะอำนี่ก็ระยะประมาณ 80 กิโลนะครับ
นี่นะครับเพื่อนๆ จะมีทางเลี้ยวซ้าย ป้ายเล็กๆไปหาดชะอำนะครับ แล้วก็จะเป็นถนนเลียบ ชายทะเลนะครับ ใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศ ในการขี่มอเตอร์ไซค์ไป ภาคใต้นะครับ ก็แวะมาเส้นที่ผมแนะนำมานะครับไอ้ข้อเสียของวิ่งถนนไม่ใช่ถนนหลักก็ นี่แหละครับ ใช้ความเร็วเยอะไม่ได้ แต่เราสายชิวครับไปเรื่อยๆครับ ร้านอาหารเยอะมาก ทางนี้วะ ตรงไปเรื่อยๆตรงอย่างเดียวไม่รู้ทาง โอ้ยถนนดีนะเนี่ย โครงการเลียบทะเลฝั่งตะวันตกนะครับ ถนนสวยแน่นอนเคยมานานแล้ว
ขนาดแดด7 โมงเช้าเนี่ย ยังร้อน แล้วก็ดูฟ้าตอนนี้สิครับโอ้โห ปลอดโปร่งเชียว แต่มันจะเป็น เหมือนสภาพอากาศแบบมันจะเป็นแบบนี้หลายวันแล้วครับคือช่วงกลางวันเนี่ยโคตรร้อน แล้วพอตกเย็นมานี่ฝนตก เป็นแบบนี้ 3-4 วันติดแล้วนะครับในกรุงเทพนะแต่ต่างจังหวัดผมไม่รู้ นี่ก็อำเภอบางตะปูนนะครับ
พอมาถึงอำเภอบางตะปูนนะครับ ก็จะเจอสะพานข้าม บางตะปูนนะครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามทะเลนะครับ
สะพานนี้สวยดี ขอชมวิวหน่อยสิ ไม่มีที่จอดโอ้โหอ่าวไทย
ผมแทบอยากจะจอดรถถ่ายรูปแถวนี้นะครับแต่ไม่มีที่จอดเหมือนว่าจะถ่ายรูปอะต้องเอารถไปจอดด้านซ้ายนะครับ
สวย
มันจะมีทางลงไป แล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้นะครับแต่เราไม่ได้จอดนะ
แต่ไม่มีที่จอด
แล้วก็ขี่ชมวิวไปจุดต่อไปต่อครับ
มาถึงแถวนี้ก็เป็นแถวนาเกลือนะครับ อากาศโคตรดีเลย แถวนี้นาเกลือหมดเลยนะครับก็จะมีคาเฟ่ด้วยที่ขี่รถมาเมื่อกี้ สวยดีแปลกดี ไม่แปลกหรอกชาวบ้านแถวนี้เขาชินหมดแล้ว แดดจัดมากนะครับ7 โมงเช้า YouTube บ้างนะครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์บ้างถ่ายแบบเห็นหน้าตัวเองนะหล่อๆเท่ๆ โอ้แดดแรง
บริเวณสองข้างทางแถวนี้นะครับ จะเป็นนาเกลือส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีร้านค้าชาวบ้านขายเกลือด้วย แล้วตรงนี้นะครับจะเป็นคาเฟ่อะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ครับ น่าแวะเหมือนกันนะ ปลายทางที่เราจะไปวันนี้ก็คืออำเภอปราณบุรีนะครับ แต่ก็เปลี่ยนเส้นทางการวิ่งใหม่ๆบ้างนะครับ มาเส้นรองบ้าง ไปแบบขี่รถเล่นชิวๆกันครับวันนี้
ตรงหรือมั้ง
พอมาถึงแถวบริเวณนี้นะครับ จะมีจุดชมวิวให้จอดเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็วิวสองข้างทางนี่เป็นนาเกลือหมดเลยนะครับ แถวนี้ ผมว่านาเกลือแถวนี้ครับ มันจะสวยกว่าจุดแรกที่เราผ่านมาอีกนะครับ ถ้ามาวิ่งกลางคืนผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าแถวนี้มันจะมีไฟหรือเปล่านะ แต่ดูจากถนนแล้วไม่มีเสาไฟเลยครับเพื่อนๆ ผมแนะนำมาช่วงกลางวันนะครับ
ถนนโคตรดีเลย พอดีผมเห็นมุมนี้มันน่าจอดถ่ายรูปดีครับเพื่อนๆ ไปต่อ โคตรสวย อากาศก็จะออกเค็มๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆนาเกลือทั้งนั้นเลย มัวแต่ชมวิว
ต่อไปที่ผมจะจอดนะครับ จะมีร้านอาหารชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวทะเลแหวกนะครับจะเป็นเกาะกลางทะเลนะครับ
อ๋อซ้ายมือก็ทะเลแล้วนี่
ถ้าน้ำลดนี่สามารถเดินข้ามไปได้นะครับ
ทะเลแหวก ตรงนี้ที่เขาบอกว่าเป็นทะเลแหวกแต่ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับ โอ้โห อ๋อนี่ไง ก๋วยเตี๋ยวขายแล้วแต่ผมเพิ่งกินมาม่าไป ทะเลแหวกอย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว สดชื่นนะครับเพื่อนๆตอนเช้า เดี๋ยวเราก็ไป เพชรบุรีต่อเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ Google Map มันบอกว่าอ่าวแรกของภาคใต้นะครับ จุดเริ่มต้นของอ่าวทะเลภาคใต้ หาดทรายเม็ดแรก
ตรงบริเวณนี้ก็คือหาดทรายเม็ดแรกของภาคใต้นะครับ อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนี่เองนะครับ บรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างสงบเลยนะครับ ไม่ค่อยมีผู้คนนะครับ
โอเค หาดทรายเม็ดแรกของภาคใต้ เขาบอกว่าตรงนี้นะครับ โอ้ยร้อน ไปตรงอื่นต่อเลย
จุดต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปที่ หาดเสาเอียงนะครับ จะเป็นมุมถ่ายรูปที่เป็นเสากลางทะเลนะครับ มันจะเอียงๆหน่อย มุมนี้ผมเคยเห็นช่างภาพเมื่อสมัยก่อนนะครับ และชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ
ทางเข้าตรงถ่ายรูปตรงนี้จะเป็นโรงงานร้างนะครับ เป็นตึกร้าง ก็มีคนไปแอบไปอยู่อาศัยอยู่นะ ดูหลอนๆ นี่นะครับไอเสาเอียง อย่าหาเอารถลงไปนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวงานเข้า เดินมาดูแป๊บนึงมีอะไร ตรงนี้นี่เองหาดเสาเอียงเพราะว่าเสามันเอียงนะครับเพื่อนๆ
ตรงนี้นะครับหาดเสาเอียงก็สวยแปลกตาดีเหมือนกันนะครับไม่ค่อยมีผู้คนเท่าไหร่นะมาในช่วงเช้าอากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครผ่านมาก็ลองแวะมาดูได้นะครับสวยแปลกตาดี
เพื่อนๆปลายทางเราตั้งไว้ปราณบุรีใช่ป่ะ แต่ตอนนี้9 โมง ยังไม่ถึงชะอำเลยนะครับ9:15 แวะบ่อยเหลือเกิน ก่อนกลับจากตรงนี้ก็ขอถ่ายรูปนะครับ ขาตั้งกล้อง มหัศจรรย์มาคนเดียวก็ต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับ โคตรดีเลยตัวนี้ ยูเลนซี่ โอเค ไปหาซื้อกัน
โอเคครับเพื่อนๆสำหรับถนนเลี่ยงพระราม2นะครับจากอบต.คลองโคนจนถึงชะอำนะครับก็จะมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ถนนบรรยากาศนี่โคตรดีเลยนะครับใครจะมาแนะนำให้มาช่วงกลางวันนะครับแล้วก็ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวแถวนี้นะครับกลับไปก็ควรล้างรถนะครับเพราะว่าไอร้อนจากทะเลนะครับเป็นเกลือล้วนๆเลยนะครับเดี๋ยวมันจะกัดกร่อนพวกเหล็กของรถได้นะครับ
ใช่ทางเข้าเหรอ
สำหรับสถานที่ต่อไปนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่อำเภอปราณบุรีของจังหวัดประจวบนะครับแต่ขอแยกเป็น EP หน้านะครับเนื่องจากว่า EP นี้ก็ปาไป 13-14 นาทีแล้วนะครับ ขอแบ่งเป็น2 part เลยแล้วกันนะครับ และสุดท้ายถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง Puaddak Trip ไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะครับไว้เจอกันในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็คือหาดวิกเตียนนี่เอง <laughs> มาดูแค่นี้แหละครับเพื่อนๆ